มันชนโทรศัพท์ยาย
จำจำ
เออ มันตำ มันตำแล้วเนี่ย
จำ จำก่อน จำก่อนจ้า จำก่อน
แตกมาแต่โรงพยาบาล มาถ่าย มาเปลี่ยนขา มาได้ออกไป เอาตากรถไว้นี่ละมันร้อน ฮะ
เห็นไป
บ่
เอา
แต่ว่ามันเห็นคำว่าลบออก เดี๋ยวข่อยกาลบข่อย จ้า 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 โอเค โอเค แล้วสองกล้องเนี่ย เดี๋ยวแม่ลองกดกากบาทตรงนี้แป๊บนึง มันบอกว่าให้ลบออก เฮ้ย ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเป็นผู้รับชม เปลี่ยน นี่ นี่ ลบอรดีออกจากเป็นแขกรับเชิญ ไม่ใช่ ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว ปล่อยก่อน คนดูเห็นนะคะ เอ้า บอก คนดูเห็นแต่ว่าค่อยบ่เห็น เออ
ก็ให้ตัดเปิด
เห็น เออ เออ แม่น แม่น อัน โอ้ยล่ะ มื้ออื่นยังสิได้ไปซื้อใหม่ โทรศัพท์เคียงนั่น เพราะสักพักหนึ่งมันจะเบลอ มันจะติด มันจะทำไม่ได้ ข่อยลงงานก็บ่ได้ ข่อยเฮ็ดงาน อสม. ก็บ่ได้นะ มันภาพมันจากใส่หมดอายุ
ออก
ฮะ เจ็บไหมจ้าพะนะ ค่ะ เป็นหลับ โอ้ คนนี้ โอ้ คนนี้ก็ไม่ เรียกแม่จ๋ากินหน่อย
แม่จ๋ากินไหม
แม่จ๋ากินไหมจ๋า
กินจ้า
แม่จ๋า แม่จ๋า
แม่มากินไหม
เออ กินแม่ อ้าปากแล้ว โอ้ย แม่อิ่มเจ้า แม่กินอร่อยเลย
เยอะไหม
เออ กินหมดทุกคนเหรอ
จำ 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 จำ
เอ๊ะ เข้าแล้วนี่
แล้ว
จ้า เป็นแผลแม่ออกไปแล้ว เห็นไหม แม่ออกไปแล้ว
ใช่
ยัง ค่ะ เออ ยัง ยัง ยัง
แม่
บายบายแล้วแม่จ๋า พรุ่งนี้เจอกัน บอกก่อน
ทุกคนนะ
เออ พรุ่งนี้เจอกันนะ เจอกันนะ เออ พรุ่งนี้เจอกันนะแม่นะ บอกแม่ก่อน บอกแม่ก่อน เพชร เพชร บอกแม่ก่อน แม่จ๋า พูดตามยายก่อน แม่จ๋า พรุ่งนี้เจอกันนะ เจอเลยนะ สู้ๆ นะ รักนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ เออ จูจี้ จูจี้